วันพุธที่ 6 เมษายน 2565 เวลา 8:30 น.นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมงานรัฐพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ณ หอประชุมวิถีอีสาน ศาลากลางจังหวัดยโสธร ซึ่งจังหวัดยโสธรจัดขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีทุกพระองค์โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธี
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาชน
จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขาน
ถวายพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะ
เรียกชื่อหน่วยงานก สลไม่เสื่อมคลาย
และถวายราชสดุดีพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์จักรีเมื่อวันที่
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
6 เมษายน พุทธศักราช 2325 วันที่พระบรมราชจักรีวงศ์ได้สถิตมั่น
รวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
ณ แผ่นดินไทยด้วยพระปรีชาสามารถ
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์
ของพระบาทสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งพระราชวงศ์ทุกพระองค์
ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
ได้นำมาซึ่งความผาสุกความเจริญรุ่งเรืองและความภาคภูมิใจของชาวไทย
พันธกิจที่เรามี
วันศุกร์ที่
ครบถ้วนที่มวลมิตร
8 เมษายน 2565 เวลา 9:30 น.
ภารกิจเราสำคัญ
นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน
การทำงานต้องปลอดภัย
ร่วมกิจกรรมจิตอาสาคัดแยกขยะแลกบุญ
สุจริตและโปร่งใส
สร้างกุศลบริการช่วยเหลือสังคมจังหวัดยโสธร
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
เพื่อเป็นการบูรณาการการจัดการกิจกรรมจิตอาสาตามโครงการ
มีเครือข่ายร่วมกัน
1 เมษายนวันข้าราชการไทย
สมานฉันท์ให้งานก้าวไก
รวมใจเพื่อประชาชนประจำปี
ล
2565 จังหวัดยโสธร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
โดยนำรายได้จากการจำหน่ายขยะรีไซเคิล มอบให้องค์กรการกุศลในการช่วยเหลือสังคีม ผู้ด้อยโอกาสทางสังคมและผู้ประสบภัยต่างๆ
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
เป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุข
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
ให้กับประชาชนชาวจังหวัดยโสธร
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเร
ณบริเวณหน้าหอประชุมวิถีอีสานโดยมีนายชลธียังตรง
ือง
ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธาน เวลา 11 นาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการเสริมพลังผู้สูงอายุ ประสานใจสตรีและครอบครัวจังหวัดยโสธร เนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติ วันครอบครัวแห่งชาติ และวันสตรีสากลประจำปี 2565 จัดโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานทุกภาคส่วน ตระหนักถึงคุณค่าและเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ สถาบันครอบครัว และความสำคัญของสตรี และเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ครอบครัวและบุคคลที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่า
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
โดยกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
จำนวน 200 คน
จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขาน
ณห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมเจพี เอเมอรัลด์ยโสธร
เรียกชื่อหน่วยงานก
โดยมีนายชลธี
สลไม่เสื่อมคลาย
ยังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธาน